สวัสดีค่ะวันนี้พามาดู family ่มารที่ไต้หวันช่วงโควิดนะคะอันนี้เพิ่งลดจากระดับ3จากเคร่งมากเป็นระดับ2นะคะอันนี้หน้า family ก็มีเหมือนเดิมมีให้กดสแกน QR Code นะคะพอเข้ามาสองแรกรที่เจอก็จะเป็นพวกอาหารฟรีค่ะอันนี้ก็เป็น3ชั้นอะไรสักอย่างหน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ ราคาอาหารโซนนี้ก็จะประมาณ6 0 7 0 8อแล้วแต่อย่างเช่นอันนี้ก็59บาทอันนี้ก็เป็นหมี่อันนึงอร่อยมาก59บเาทย้วันนี้เป็นวันแรกที่ลดระดับล็อกดาวก็จะมีเก้าอี้มาตั้งแล้วเมื่อก่อนจะไม่มีเก้าอี้นะเพราะว่าห้ามกินอาหารข้างนอกก็โซนนี้ที่เหลือก็เป็นพวกขนมบเคี้ยวต่างๆมีเลอะไรอย่างเงี้ยแหละ ที่ในแฟมิลี่ส่วนใหญ่นะจะมีห้องน้ำให้เข้าแต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็เลยปิดอันนี้เป็นโซนเบียรค่ะที่ไต้หวันก็มีเบียร์เป็นของตัวเองนะเป็นไต้หวันเบียร์ ขียวหรือว่าชาต่างๆนะคะที่นี่คือฮิตกินน้ำชามากเ,เรามาดูโซนนี้โซนนี้ก็จะมีพวกขนมพบเขียวเหมือนเดิมแล้วก็มีมามา่มามาม่าต้องยา้ยกุ้งของไทยก็มีนะแพงมาก2ชิ้น49บาทกเออถ้าซื้ออันเดียวเป็น35บาทนะคะเออแบบนี้ก็คือซื้อ2ชิ้นลด15%หนะคะหมายถึงจ่าย85% เสริมที่นี่ก็มีนะแต่ราคาจะแพงกว่าหมายถึงถ้าเทียบกับพวกเป๋ายาคอสเมตวัสสันอะไรเงี้ยคือจริงจของส่วนใหญ่ในพวกร้านสะดวกซื้อในไต้หวันนะ่ะเช่น Family, Seven, High Life ่เซเว่นไฮไล์ะจะแพงกว่ามากๆถ้าเราเทียบกับไอพวกคาฟูหรืออะไรอย่างนี้ค่ะดังนั้นถ้าจะซื้อของฝากอะไรกับไทยอะไม่ค่อยแนะนํำให้ซื้อในพวกร้านสะดวกซื้อเพราะว่ามันสะดวกซื้อก็จริงแหละแต่ว่าราคามันแพงกว่า ร้านใหญ่ๆเยอะเลยเออจะบอกว่ามาไต้หวานาันอ่ะแนะนำให้ชิมน,นมวันนี้มันอร่อยแบบกลมกอมมากๆเลยถ้ามาโซนี้กันบ้างออตรงนี้ก็จะเป็นตู้เหมือนตู้สะดวกใช้แบบว่าไว้ใส่เงินจ่ ถ้าลดหรือว่าถ้าเราจะส่งของจากแฟม i ลีนี้ไปอีกแฟม i ลีหนึง่งเราก็มาใช้ตู้นี้ส่วนตู้นี้เป็นตู้ถ่ายรูปแบบเร็วๆก็คือ150บาทรูปที่ได้ก็ไม่ชัดมากแต่ก็พอติดบัตรติดอะไรได้อยู่ค่ะตรงนี้ขอแนะนำเลยถ้าใครมาไต้หวันนะแนะนำให้ชิมไข่เนี่ยไข่ต้มใบชาอร่อยมากชิ้นละเอ้ยฟองละ10บาทดีมาก วันนี้คร่าวขามีเท่านี้แหละยังไงไปก่อนละบ๊ายบาย